ครับ ก็สวัสดีไอต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก ครั้งที่แล้วนะครับ เรายังไม่เข็ดนะครับทุกคน ไปกันเลยครับ ครั้งที่หนึ่งครับ โอ้โห ครั้งที่หนึ่งก็เกลือตามคาดนะครับผม ต่อไปครับ ครั้งที่สองครับผม โอ้โห ครั้งนี้ ครั้งนี้แบบว่า โอ้โห แม่ง แม่งเกลืออยู่นะครับผม ครั้งนี้ โอ้โห ครั้งที่สี่ยังไม่ได้นะ โอ้โห ครั้งที่สี่ยังไม่ได้นะ ครั้งนี้เราก็จะมาสุ่มหาเจ้าตัวพยัคฆ์เพลิงนรกนะครับผม ไม่ได้เรียกว่าสุ่มหรอก เรียกว่ามาเก็บเศษดีกว่า ครั้งนี้นะครับ เป้าหมายในวันนี้ของเรานะครับ นั่นก็คือ หาหนูเงินนะครับให้ครบ ห้าสิบ ตัวนะครับ เพื่อไปแลกเศษพยัคฆ์เพลิงนรกนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีหนูเงิน ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีหนูเงินอยู่ที่ประมาณ ห้า ตัวนะครับผม ในวันนี้เรา เราไม่ได้จะมาเอาหนูทองนะ ขอแค่หนูเงินก็พอแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็ โห อุปกรณ์ขั้นสี่เลยเหรอ โห น่าจะเพิ่มได้เยอะนะครับเนี่ย แสนหนึ่ง โอ้โห บ้าไปแล้ว เพิ่มพลังโจมตีแสนหนึ่งนะครับ ของขั้นสามแค่ แปดหมื่นสี่เองนะ เอ้า ตรงนี้ก็มีขั้นสามนะครับ มันแตกต่างกันเหรอ ก็ไม่เห็นแตกต่างกันเนี่ย เอ้า ทำไมมันถึงมีให้ซื้อสองอันนะ เอาอะไรครับเนี่ย ไม่เห็นต่างกันเลยนะ What? ก่อนจะสุ่มนะครับผมก็ทำการซื้อจำนวนครั้งในการสุ่มเพิ่มเลยครับ อีก สามสิบ ครั้งนะ ทั้งหมดก็จะเป็น หกสิบสี่ ครั้งนะครับผม สุ่มได้ หก ครั้งนะ เราจะสุ่มทีละ สิบ ครั้งนะครับผม เอาละครับผม ครั้งแรกครับ ขอหนูเงินนะครับผม ขอหนูเงินแบบเยอะๆเลยนะ มาหน่อย โอ้โห ได้มาแค่เก้าตัวเองนะ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับผม อันนี้อะไรอะ ผจญภัยเหรอ โจโฉต้มสุรา กวีระบุรุษ หมายถึงใคร โจโฉเหรอ ถ้าพูดถึงโจโฉก็ต้องเป็นเล่าปี่ปะ น่าจะเล่าปี่นะผม ผมขอตอบเล่าปี่นะ เฮ้ย ได้เฉยเลยวะ เอาเรื่องไว้ให้ ต่อไปจิวยี่เป็นชื่อของใคร เอา ก็เขียนอยู่จิวยี่เนี่ย ก็กดไปเลยดิ อะไรกันนะครับเนี่ย ต่อไปครับผม เรามาซูมกันต่อเลยนะครับ ต่อไปก็ครั้งที่สองนะครับผม โอ้โห ครั้งนี้น้อยกว่าเมื่อกี้อีกนะ ได้มาแค่เจ็ดเศษเองนะครับผม สงสัยจะเกลือซะละมั้งวันนี้ แม่ทัพไม่ได้เข้าร่วมสามผู้กล้า ก็ต้องเป็นจูล่งอยู่แล้วปะ เป่ายิงฉุบเหรอ ขอนก็ออกกระดาษไปสิ ฮันแน่ ได้เฉยเลยวะ เอาเกิน ตอบคำถามมานี่ยังไม่พลาดสักครั้งเลยนะผม ต่อไปตังโต๊ะถูกใครสังหาร ลิปโป้แน่นอนนะครับ โอ้โห ใช่วะ มาสุ่มกันต่อครับผม ครั้งที่สามนะครับ ถ้าได้หนูทองมานี่คือเฮเลยนะครับ โอ้โห ครั้งนี้แม่งเกลือจัดเลยวะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับทุกคนว่าทำไมเวลาเราทอยลูกเต๋าเนี่ยทำไมเราต้องมาทำไมเราต้องตกมาอยู่ที่เดิมตลอดเลยนะครับผม ไม่เข้าใจนะ คือเมื่อกี้เราทอยได้ประมาณเอ่อสิบหก สิบหกใช่ไหม ถ้าเราจะได้หนูทองเราต้องทอยให้ได้สิบเจ็ดนะครับผม โอ้โห สิบหกอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ครั้งนี้แม่งโคตรเกลือเลย เกลือจัดๆเลย เหลือแค่สองครั้งแล้ว ไม่นะ ฉันจะเกลือเหรอเนี่ย ได้หนูเงินมาแค่ ยี่สิบเก้า ตัวเองนะครับผม ขาดอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะ แล้วไอ้เจ้าตัวหนูทองแดงมันใช้แลกอะไรได้อะ อ๋อแลกไอ้ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเข้าใจละงั้นผมจะแลกเป็นยาสเทพแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาแลกกันทีหลังนะครับผมไปสุ่มต่อเลยครับ ครั้งนี้ก็เหมือนจะมีกลิ่นเหมือนครั้งที่แล้วนะครับผม ไม่น่าจะรอดนะครับครั้งนี้ ต่อไปครับผมครั้งที่ห้านะครับผม เฮ้ย อะไรอะ ตำลึงเหรอ หกสิบหก หกพันหกร้อยหกสิบหกทอง โห ควรดีใจปะเนี่ย ไม่อยากได้โอ้โห อยากได้หนูเงิน เหลือแค่สิบครั้งนะครับผมไม่ใช่สิบครั้งสิเหลืออีกสิบตัวนะ เหลืออีกสิบตัวนะครับผมเราจะได้หนูเงินมาครบแล้วนะครับ มาดูกันจะได้ไหม ขอสิบตัวเพื่อน โอ้โห อะไรเนี่ยแปดตัว ขาดอีกแค่สองเองอ่ะ ผมลองสุ่มหนึ่งครั้งดูแล้วกันนะครับ ได้ทีเถอะ อีกแค่สองตัวเองโอ้โหเป็นหนูทองแดง อีกครั้งหนึ่งมาที่เธอหนูเงิน อีกสองตัวเองอ่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะทองแดงอีกละ หนูเงินโอ้โหไม่ออกเลย โอ้โหตำลึงอีก โอ้โหทองอีกเอามาทำไมเนี่ย ไม่อยากได้ทองอยากได้หนูเงิน ตอนนี้คืออยากได้หนูเงินนะเออ ขาดแค่สองเศษเองอะ อะไรกันครับเนี่ย แล้วแล้วไอ้ตรงหนูทองแดงนี่มันสามารถแลกเป็นหนูเงินได้ปะเนี่ย มันแลกได้ไหมอ่ะ มันใช่ปะวะเนี่ย เออไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวกลัวว่าแลกไปแล้วจะกลายเป็น แลกหนูเงินเป็นหนูทองแดงนะไม่เอาดีกว่า อืม แลกหนูทองแดงก่อนเลยนะ เราก็จะแลกเป็นยาสัตว์เทพนะครับผม มีทั้งหมดเจ็ดสิบอันนะแลกได้กี่อันนะ สองอันเองเหรอเอ้า อ๋อต้องยี่สิบห้าตัวโอเคโอเค เหตุผลที่ผมบอกทุกคนนะครับว่าผมต้องการเศษ พยัคฆ์เพลิงนรกแค่ห้าสิบเศษนะครับ มันมีเหตุผลนะครับตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม เราสามารถใช้ทองซื้อได้นะครับผม ซื้อได้แค่ห้าสิบเศษนะครับ มันอยู่ตรงนี้นี่เองทุกคน และประเด็นคือผมขาดแค่สองเศษไง โอ้โหอะไรนะครับเนี่ย คือมันหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ จี เอ็ม ก็ใจร้ายกับผมเกิน ขาดแค่สองเศษเอง อีกแค่สองเศษเองก็ไม่ให้อ่ะ โอ้โห ใจร้ายเกินอ่ะ จี เอ็ม จะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้อ่ะ จี เอ็ม ทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะแลกให้ทุกคนดูนะ ทุกคนดูดิ เนี่ย เห็นปะ ทุกคนดู ทุกคน ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่สัตว์เทพให้ดูนะ อืม ตรงกระเป๋าเนาะ เนี่ย ทุกคนเห็นปะ ขาดให้สองเศษเองอะ โอ้โห <laughs> แม่งเอ้ย เกลือทุกคลิปเลย มันจะมีคลิปไหนบ้างวะที่ไม่เกลือเนี่ย โห ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เกลือเหมือนทุกๆคลิปเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะ และถ้าใครมีคำถามปัญหาหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ แล้วก็คนนะครับ เลิฟเลิฟ มั่ว